วันนี้ผมได้สั่งของมา 2 กล่องนี้นะครับ ทั้ง2กล่องนี้เป็นหนังสือการ์ตูนทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าคนละเรื่อง เรามาแกะเรื่องไหนก่อนดี เอาเรื่องนี้ก่อนละกันนะครับ อันนี้กล่องนี้ไว้คลิปหน้านะครับ โอเค เราเริ่มแกะกล่องอันนี้กันเลย ดูมาดูซิทุกคนมาดูซิเรื่องอะไรทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ชื่อคลิปน่าจะบอกครับ โอเค ถ้างั้น เริ่มแกะเลยดีกว่า โอเคครับ ก็ แกะ ซองข้างนอกแล้วมันยังมีด้านในอีกนะครับเนี่ย โอเคครับ แกะผมตัดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเรามาเปิดกันเลยดีกว่า โอ้โห การกระแทกนะครับ เยอะมาก ใส่มาเยอะมาก นี่ครับ เจอแล้ว เรื่องนี้นี่ไง นี่ครับ โฟกัสสิ โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเลยครับ งั้นมาเจอคลิปต่อไปครับ บาย
เมื่อมันคือรักจะแอบรักรักข้างเดียวไม่เป็นไร เมื่อทั้งหัวใจมีแต่เธอ